4 ราศีนะครับที่ไม่เคยขาดความรักนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นราศีที่เวลาแบบอกหักนะฮะอกหักก็หักไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็โอเคคบหาเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้ครับเรียกว่าพอโสดนะครับยิ่งเนื้อหอมเยอะเลยนะครับโอ้โหแบบเป็น กลิ่นแรงมากนะครับเรียกว่าเวลาที่ไปไหนมาไหนหรือว่าบางทีที่ใครรู้นะครับเขาก็จะติดต่อหรือคุยนะครับแบบโอ้โหตอมเป็นโอ้โหดอกไม้เลยนะครับทีนี้ครับมันมีเงื่อนไขนะครับต้องบอกว่าทั้ง4ราศีนะครับมันมีจุดเด่นนะครับแตกต่างกันนะครับมันเป็นอย่างไรมาฟังครับราศีแรกครับคือราศีคนคู่ครับราศีเมถุนนะครับคนราศีเมถุนนะครับด้วยนิสัยใจคอนะครับเป็นคนที่เขาเรียกเหมือนกับ friendly นะครับคุยกับใครได้ทุกเรียกว่าทุกคนเลยครับทุกชนทุกชั้นนะฮะเรียกว่าตั้งแต่หัวหน้าผู้จัดการเจ้าของนะครับยัน คุณแม่บ้านนะครับหรือว่าพี่ๆรปภไงครับคือคุยได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเวลาคุยกับใครคนก็จะรู้สึกดีนะครับก็รู้สึกแบบอยากคุยด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกไปรู้สึกมาหรือว่าถ้าทำงานด้วยกันนะครับเขาก็จะชอบนะครับก็กลายเป็นมาจีบจีบไปจีบมาโอเคก็กลายเป็นแฟนกันก็มีนะครับก็เรียกว่าเป็นคนที่แล้วพอเป็นแฟนกันสักพักหนึ่งหรือว่านานกันนะฮะพอเลิกกันปุ๊บแป๊บเดียวก็มีคนเข้ามาครับคือไม่เคยขาดความรักครับคนราศีเมถุนเป็นคนที่จิตใจดีนะครับแล้วก็ขี้เบื่อนะฮะคืออารมณ์เป็นคนที่ขี้เบื่อในระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งนะครับคนราศีเมถุนก็เป็นคนธาตุลมนะครับอารมณ์ก็เลยแบบแกว่งจับต้องไม่ได้นะครับคือใครที่เข้ามาในชีวิตนะฮะก็จะเดานิสัยของคนราศีเมถุนได้ยากครับแต่ว่าคนราศีเมถุนก็สามารถที่จะไปอ่านใจคนอะไรได้ง่ายอีกนะครับก็เรียกว่าเป็นคนรอบรู้แล้วก็เป็นคนรู้ทันนะครับใครจะมาหลอกก็โอเคแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิกกันประมาณนี้นะครับราศีที่2ครับคือราศีตุลนะครับราศีตุลเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์นี่จุดเด่นเลยนะครับคือเรื่องความรักนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับและชอบบริหารเสน่ห์ด้วยนะฮะคนราศีเมถุนต้องบอกว่าต้องราศีตุลนะครับไม่ใช่ว่าต้องเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับบางคนก็เรียกว่าอยู่ตามวัยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหตั้งแต่วัยรุ่นยันนะครับอายุเยอะเลยไม่ครับเขาจะมีวัยของเขานะครับแต่โดยรวมแล้วคนราศีตุลเนี่ยนะครับเวลาที่เรียกเป็นคนขี้เหงานะฮะเขาอาจจะไม่ได้แบบจีบหรือคบหาเพื่อจะเป็นแฟนหรือเพื่อที่จะนอนกันอย่างเดียวนะครับบางทีเขาอาจจะเป็นจีบเพื่อหรือว่าเป็นแฟนกันในระดับหนึ่งเพื่อที่จะเป็นเพื่อนคุยนะครับหรือว่ามีคนแบบเป็นห่วงเป็นใยบ้างนะครับไม่ต้องการให้ใครมาห่วงนะครับตัวเองมากนักแต่ตัวเองก็นะครับชอบที่จะมีคนผูกพันนะสักคนหนึ่งเลยประมาณนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเวลาที่ ว่างนะครับหรือว่าขาดความรักนะครับสักแป๊บเดียวเดี๋ยวมีคนมาแล้วนะครับมีคนมาดามหัวใจอีกแล้วนะครับมันก็จะมาแบบต่อเนื่องต่อเนื่องบางทีนะครับถึงมีแฟนแล้วก็มีคนเข้ามาก็มีนะครับที่เรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่บริหารเสน่ห์นะครับด้วยคือแบบทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับมีคนมาชอบด้วยแล้วก็ตัวเองก็สามารถที่จะคุยกับใครแล้วก็บางทีก็ชอบใครก็พยายาม จีบแล้วก็จะพยายามทำนะครับหรือว่าพยายามพิชิตใจให้ได้นะฮะก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตนี้เรื่องคู่ไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยขาดความรักสักเท่าไหร่นะแล้วก็ราศีนะครับที่3นะครับราศีต่อมาครับคือราศีธนูนะครับนี่ราศีธนูคนที่ยิงธนูนะครับเป็นราศีที่เขาเรียกว่าเป็นธาตุไฟครับเป็นไฟสุมขอนะครับเขาเรียกว่าแอบพวกเสือซุ่มแอบราศีธนูบางทีชอบใครนะฮะอาจจะยังไม่แสดงตัว 100% นะครับแต่ก็ค่อยๆไฟสุมขอนแปลว่าไฟมัน เหมือนใกล้มอดนะฮะคือมันอยู่ในกองฟืนกองฟอนมันไม่ลุกโชนแต่ว่ามันมีไฟติดอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็แปลว่ามันเสมือนนะครับเป็นคนที่เวลาชอบใครก็จะค่อยๆจีบไปเรื่อยๆค่อยๆนวดนะฮะค่อยๆนวดนวดสักพักหนึ่งถึงเวลาจุดหนึ่งก็รู้สึกตัวอีกทีมันก็กลายเป็นรู้สึกดีนะครับอีกฝั่งเขาก็จะรู้สึกดีกับคนราศีธนูแล้วประมาณนี้ครับคือเขาไม่ได้แบบจีบโจ่งแจ้งนะเขาจะค่อยๆคุยดีๆไปดีๆไปนะครับแล้วเรียกว่าค่อยๆสมานนะครับต่อยอดสัมพันธภาพไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คนราศีธนูครับบอกขาดความรักเมื่อไหร่หรือว่าเลิกลากับใครสักเมื่อไหร่ครับแป๊บเดียวนะครับมันก็จะมีคนต่อยอดเข้ามาเรื่อยๆหรือว่าบางทีอาจจะต่อยอดไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแบบโสดอยู่แล้วนะครับโสดแป๊บเดียวก็สามารถเลือกมีช้อยให้เลือกนะครับเพราะว่าก็คุยกับคนไปทั่วอยู่แล้วประมาณนี้ครับดังนั้นแต่ว่าไม่ใช่เจ้าชู้โอ้โหแบบ เหมือนกับเวลาคุยกับใครจะเอาเขาหมดมันไม่ขนาดนั้นนะฮะเรียกว่าเป็นคนที่ขี้เหงานะครับขาดความอบอุ่นนะฮะไม่ใช่ว่าขาดความอุ่นแบบในมุม ของครอบครัวอะไรประมาณนี้ครับเรียกว่าขาดความอบอุ่นคือชอบที่มีเพื่อนคุยนะครับชอบที่จะมีคนอยู่ข้างๆชอบที่จะมีใครนะครับอยู่รอบๆตัวอยู่ตลอดเวลานะครับบางทีอาจจะอยู่ในบริเวณเดียวกันก็ได้คือไม่ต้องมาคุยกับเขาได้ตลอดเวลานะครับแต่ว่าขอให้อยู่ข้างๆกันอยู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคือไม่ต้องคุยกันได้แต่ขอให้เห็นนะอยู่ในสายตาเนี่ยคือพอใครขาดสักคนหนึ่งเขาก็จะหาทันทีนะครับประมาณนี้เลยนะหรือว่าบางทีไม่หาก็มีคนเข้ามาก็ด้วยก็ได้นะครับก็เป็นราศีที่แทบไม่ขาดรักนะครับแล้วก็ราศีสุดท้ายครับไม่พ้นครับแน่ชาวราศีเนี่ยธาตุไฟแม่ธาตุไฟนะครับไฟมันลุกโชนนะครับแล้วก็มีเสน่ห์ครับเป็นพิเศษด้วยเพราะว่าด้วยนิสัยใจคอครับเป็นคนตรงไปตรงมานะฮะคือราศีเมษต้องบอกก่อนเลยนะครับราศีเมษนะครับติดขายด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งนะคลิปหนึ่งคือเป็น4ราศีนะครับที่บอกว่าความรักมักขาดช่วงนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับมันจะมี2คลิปนะฮะ ในเซตนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้4ราศีราศีสุดท้ายครับราศีเมษนะครับเป็นราศีแม่ธาตุไฟนะครับหรือว่าไฟลุกโชนเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่คิดอย่างไรก็พูดแบบนั้นนะครับเขาจะไม่ค่อยซิกแซกนะครับแล้วก็ ชอบก็บอกชอบเลยนะครับแล้วก็ไม่ชอบก็จะถอยห่างออกมาเลยนะครับคือเขาก็จะไม่ต้องเกรงใจนักนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งนะครับคือเป็นคนที่ทำอะไรหลากหลายอย่างนะครับคือเดี๋ยวทำงานนู่นงานนี่ทำอะไรได้หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะครับเขาก็จะขาดสิ่งนึงครับคือเขาก็จะเรียกว่าหาคนที่มาคอย support อยู่ข้างหลังมาคอยเป็นกำลังใจนะครับเพราะว่า งานมันเยอะมันเหนื่อยมันเครียดนะครับงานมันก็เยอะภาระผิดชอบก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันเหนื่อยมันเครียดนะครับมันก็ทำอะไรหรือแบกอะไรอยู่คนเดียวภารกิจของหน้าที่การงานภาระหรือว่าต้องเดินแบกของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องการนะครับคนที่อยู่ข้างๆนะครับจะข้างๆแบบข้างกายข้างใจนะครับหรือว่าอย่างน้อยก็เป็นคนที่คอยห่วงใยหรือว่ามีคนห่วงใยสักคนหนึ่งที่อย่างน้อยก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันก็มีใครที่ฉันห่วงใยเขาหรือว่าเขาห่วงใยฉันนะครับสักคนหนึ่งคือต้องมีข้างๆไว้อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ ขาดใครสักคนนะครับขาดจากใครสักคนเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเต็มเลยหรือไม่บางทีก็จะเป็นคนตัวเองนะครับที่ไปชอบนะครับหรือก็พยายามจีบแล้วก็พยายามจะต้องจีบให้ได้นะครับคนราศีเมษมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะครับเขาจะมีสรรพวิธีในการที่จะจีบแล้วก็หาวิธีที่จะเรียกว่าหาใครสักคนมาอยู่ข้างๆครับได้ทุกกุศโลบายนะครับนี่คือเรียกว่าเป็นคนที่มีความรอบรู้ในหลายๆด้านนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นคนที่ขี้เหงามากๆแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ศิลปินสูงอารมณ์ศิลปินเชื่อผมเถอะว่าหลายคนที่อารมณ์แบบศิลปินนะมักจะลึกๆนะครับจะมีต้องการใครสักคนนะครับอยู่ข้างเอาไว้คอยเรียกว่าดูแล support นะครับเหมือนกับเป็นคนที่ขาดนะครับในคนที่ห่วงใยเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ห่วงใยนะครับสารพัดสารเพคนรอบด้านนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องการใครสักคนหนึ่งเป็นเหมือนกับแม่ธาตุนะครับที่จะเติมหรือว่าเป็น power bank นะฮะที่คอยชาร์จเขาด้วยนะครับประมาณนี้แหละนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือนะครับ4ราศีนะครับมาสรุปนะครับคือ1ราศีเมถุนนะครับราศีเมถุนจิตใจดีแล้วก็คุยกับคนได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นมีคนชอบตลอดเวลาอย่างที่2คือราศีตุลครับราศีที่3คือราศีธนูฮะแล้วก็ราศีสุดท้ายครับคือราศีเมษนะครับ4ราศีที่แทบไม่เคยขาดความรักหรือ ถ้าโสดก็โสดไม่นานนะครับหรือบางทีถ้าโสดนะครับก็จะมีคนเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นมีคนให้เลือกมีคนให้คุยมีคนให้อยู่ใกล้ชิดได้ตลอดเวลาอยู่ที่เราจะเลือกไม่เลือกอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าต้องมาอยู่กับเราตลอดเวลานะครับเพียงแต่ว่ามีคนเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับโอเคนะฮะก็เรารู้กันไว้กับ4ราศีนี้ใครที่อยู่4ราศีนี้ก็ลองนะครับอย่าบริหารเสน่ห์เยอะนะครับคน4ราศีเนี่ยเมื่อไหร่ที่บริหารเสน่ห์โป๊ะนี่โอ้โหเข้ามาเพียบคุณเวียนหัวแน่นะครับก็โอเคเนาะเบาๆเพลาๆนิดหนึ่งเนาะไปกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูอีกเซตนะครับมีอีกเรื่องนึงครับคือ4ราศีครับที่ความรักนะครับมักขาดช่วงครับโอเควันนี้ลาไปก่อน มีความสุขมากครับสวัสดีครับ